คนอ่านข่าวเป็นอะไรไม่สบายเหรอมึงอะไม่สบายอีดอกอีสัตว์อีเธอไม่เห็นแต่ฉันเห็นอีสัตว์มึงออกไปเลยกูอ่านข่าวของกูอย่างเงี้ยมึงไม่รู้เหรอกูทำรายการของกูอย่างเงี้ยมันเป็นปีเป็นชาติแล้วอีสัตว์มึงออกไป อีเหี้ย
โอเคโอเคโอเค
อีเหี้ยกูขอให้มึงฉีดซีโนแวคแล้วตาย
โอเค โอเคไปไกลเกินกลับมากลับมา
ไม่ไกลอีเหี้ยมึงเป็นเหี้ยอะไรอีสลิมมึงไม่ต้องมาดูรายการกูถ้ามึงดูแล้วมึงจะสติแตกเนี่ยมึงไปเลยอีเหี้ยมึงไปกราบตีนอีหมออีหมอที่บอกให้มึงฉีดซีโนแวครอบสะดืออีดอกอีสัตว์
กลับมาก่อนครับ
มึงจะอยู่กันยังไงนี่ครัวเรือน14ล้านล้านมึงจะอยู่กันยังไงอีเหี้ย
กูพูด
ธุรกิจอะเจ๊งไปแล้วกี่ร้อยธุรกิจแล้ววันเนี้ยหมอที่เชียงรายหมอเชียงราย1โรงพยาบาล
39 คน
ติดโควิดไป39คนอีเหี้ยมึงจะให้กูมันนั่งพูดดีๆค่ะค่ะค่ะกับมึงอีสัตว์มึงออกไป
ล่าสุดมีแนะนำให้ล็อกดาวน์กรุงเทพ7 วันด้วยนะ
ล้อเขาเหี้ยอะไรอีก คือมึงเป็นเหี้ยอะไรอีสลิมมึงก็หัวมุดดินตายมึงอะกลับชาติไปเกิดเป็นเห็ดถอบอีดอกอีจิ้งหรีด อีสัตว์อีไส้เดือน
โอเคโอเค
ไม่โจ้คือมาถึง moment นี้แล้วอะ
อืมเข้าใจ
แล้วหมอเหล่านั้นน่ะฉีดซีโนแวคกันแล้ว2เข็ม
อืม
แล้วถามว่าเขามีทางเลือกอะไรไหม
ไม่เราไม่ใช่แค่เชียงรายด้วยทั้งประเทศด้วยมั้ง
เขาคือบุคลากรทางการแพทย์ที่พวกมึงบอกว่านักรบชุดขาวอยู่แนวหน้า
ด่านหน้า
ด่านหน้าเราต้องช่วยเขาอีดอกอีสัตว์อีประชาชนพวกมึงอะหัดดูแลตัวเองหัดเจียมตัวอย่าแดกเหล้า
เสี่ยงที่สุด เออ
อย่าเที่ยวกลางคืนอย่าเที่ยวผับเที่ยวบาร์หัดใส่หน้ากากไม่รู้จักระวังตัวความกดดันตอนนี้รับภาระกดดันหนักมากหมอ
อย่าเที่ยวร่อนอย่าร่อนไปทั่ว
อย่าร่อนอย่าร่านไปทั่วหมอของเราทำงานหนักเหลือเกินแล้วมึงเอาซีโนแวคไปฉีดให้หมอของพวกมึงอ่ะแล้วหมอแม่งก็ติดไป30 40คน50กว่าคนอีดอกอีสัตว์อีสลิมที่ไหนมึงจะโผล่หัวมากูจะเหยียบหัวพวกมึงให้จมดินอีสัตว์ออกไป
เราทุกคนต้องช่วยกันลดยอดผู้ติดเชื้อใหม่ลงนะฮะ
เราทุกคนนี่ใคร ไม่ใช่หน้าที่กูกูมีหน้าที่ดูแลไม่ให้กูตายทุกวันนี้ก็หนักแล้ว
เออ
มันมีใครอยากติดโควิดตายโตออกจากบ้านมาทุกคนก็ใส่หน้ากากเพราะไม่มีใครอยากออกจากบ้านมาแล้วฮัลโหลโควิดมาหาฉันสิอย่าให้เห็นนะอย่าให้เห็นว่ามีสลิมที่ไหนเข้ามาวันนี้กูจะไม่ไว้หน้าใครทั้งนั้นคือประเทศชาติแม่งจะล่มจมในวันสองวันเนี้ย
ไม่มี ตึงเครียด อืม
มึงยังจะมาทำเหี้ยอะไรกับกูมึงอย่ามายุ่งกับปากกับผมกับหน้ากูกูอะสวยกว่าแม่มึงหลายเท่าแล้วกูก็สวยกว่ามึงด้วย
เอ่อ
บ้านมึงอะมีกระจกไหมไอ้สัตว์
มีคนบอกว่าไฟเซอร์เป็นเพชรส่วนซีโนแวคเป็นกำลัง
ไม่เลิกวันนี้ไม่คุยเหี้ยอะไรแล้วไม่ต้องมาคุยคอนเทนต์อะไรแล้วกูจะด่าสลิมอย่างเดียว